เดี๋ยววันนี้คุณครูจะถามเรื่องสีภาษาอังกฤษนะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไง เก่งมาก แล้วสีม่วงล่ะ อะไรนะ เก่งมาก purple แล้วสีแดงล่ะคะ เก่งมาก red แล้วสีดำล่ะ เก่งมาก black สีดำ แล้วสีขาวล่ะคะ White สีขาว แล้วสีน้ำตาลล่ะ เก่งมาก brown สีน้ำตาล แล้วสีน้ำเงินล่ะ ใครทราบบ้าง สีน้ำเงิน เก่งมาก blue สีน้ำเงิน แล้วสีส้มล่ะคะ อะไรนะ สีส้มอะไรนะ Orange สีส้ม แล้วสีเขียวล่ะคะ สีเขียว เก่งมาก green สีเขียว ชมพูล่ะ Pink Pink สีชมพู เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย